สหกรณ์ออมทรัพย์กระทรวงอุตสาหกรรม อยากจะบอกทุกท่านว่ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์อกกันเถอะค่ะ รู้หรือไม่ว่าสิทธิของสมาชิกสหกรณ์อกมีอะไรบ้าง สมาชิกของสหกรณ์จะได้รับบริการรับฝากเงิน ได้การถือหุ้นของสหกรณ์รวมไปถึงบริการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำด้วยค่ะ นอกจากสิทธิประโยชน์ดีๆแล้ว สมาชิกมีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์และสวัสดิการดีๆอีกมากมาย ได้รับค่ารักษาพยาบาล หนึ่งพัน บาทต่อปี มงคลสมรสจะได้รับเงิน สองพัน บาท หากคู่สมรสเป็นสมาชิกด้วยกันทั้งคู่ มีสิทธิ์รับเงินด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะคะ ทุนการศึกษาบุตรถึง สี่พัน บาท ในกรณีที่สมาชิกเสียชีวิต จะจ่ายเงินให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ของสมาชิก ในกรณีที่ครอบครัวของสมาชิกเสียชีวิต สหกรณ์จะให้เงินช่วยทำบุญ สามพัน บาทค่ะ หากทุกท่านสนใจที่จะสมัครสมาชิก เราไปฟังคุณสมบัติของผู้สมัครสมาชิกสหกรณ์อกกันดีกว่าค่ะ คุณสมบัติผู้สมัครสมาชิกสหกรณ์อกต้องเป็นข้าราชการ ลูกจ้างประจำ สังกัดหรือในกำกับกระทรวงอุตสาหกรรม พนักงานราชการของกระทรวงอุตสาหกรรม และต้องไม่เป็นสมาชิกในสหกรณ์ออมทรัพย์อื่นค่ะ เมื่อทุกท่านสนใจและมีคุณสมบัติครบถ้วนแล้ว สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ โอ พี อินดัสทรี ดอท คอม มาร่วมเป็นสมาชิกสหกรณ์อกเพื่อรับสิทธิและสวัสดิการดีๆกันเยอะๆนะคะ